เฮ็ดให้นะครั้งนี้
ฮะ
ตั้งเมื่อคืนนี่เด้
เมื่อคืนเนี่ยโอ้ยเขาบอกอยู่นะว่าจะไปหลายว่ะ
เวลา เวลา
เออโปรหมดเตี่ยเจ้าจังท่าบัดนี้ ไปเอานั่น
โปก็ใครอยู่อันมันโปใครอยู่มัน
มันมีแนวท่าอยู่อันอยู่เฮียนน่ะ ตลับอิหยังเขาเอิ้นหยังก่อ
อันไหน
ขี้ผึ้งไหม
โอ้แม่ใส่บ่ถือลูก
อันที่อันเชือกอันสีอันขาวๆไหม
โอ้อัน เออมี อันนั้น รับอันนั้นแม่
เจ้าหาหยังน่ะ
ทาคิมิน
เจ้าหาหยัง
แม่เจ้าคิมิน
โอ้ขี้มินไปท่า
เออ
แต่ท่าจังไดยับมาพี่ดูมาท่าให้เบิ่งดู
ฮะ
ยับมาพี่เอามาท่าพี่ ใส่มาเบิ่งไกลๆด้วยนี่
เบิ่งหยัง
เบิ่งตุ่มไหม
เออ
ใส่
แพ้ แล้วมดแดงไฟกับแพ้แม่ว่ายุ่งเลยนี่ฮะบ่
เออ โปหมดตัวน่ะ
เอ้ยมันเป็นเลือดซ้ำไปเลยเลยเลือดเสียไปเลย
เจ้าคนขาวบัดนี้มันเลยโปมันเลย
เวลาเวลาเออ เวลาเวลา
มดแดงไฟน่ะมันกัดเปี้ยบ่เรียนน่ะกัดผมน่ะผมตอนผมมาต้องเทียบใหม่ๆ
แม่คือกันแม่ก็เปื่อยแต่ก่อนโตกับแบบนี้เลยเนาะมดแดงกัดฮะ
ที่แรก ขาผมไล่หมดตัวผม
เออบัดนี้หันเอาอีหยังมาใส่บัดนี้
ตอนเฮ็ดเวียกแม่นน่ะ คือว่าอดเอานะมันกัดอะอดเอาอดเอาบัดนี้หลายมื้อตอน้
โอ ยลูกเอ้ยอันนี้หันเก่านิดน้อยนึงก็ซ้ำหันนะหันนะหันนะถือนิดน้อยก็ซ้ำแม่แต่ว่าเป็นไทรอยด์กับเบาหวาน
แต่ว่าก็บ่ได้อยู่เฮียนน่ะ ฮะ
บ้าก็ตั้งหันแหละ
อ๋อ ตั้งคือเห็นนอนอยู่นี่ซะ
โอ้ยชั่วมือเนี่ยเดี๋ยวนี้เหรอโอ้ค่อยหายหมา
โตมา
บอกมันหนีจากในเฮือนมัดเมียนหลายสนอก
ว่ามันรู้เรื่องน้ำเจ้าจังซี่บัดนี้
โอ้ยไล่มันออกมามันกันรู้เหรอ
ว่าบอกว่าหมารู้เรื่อง
ที่มินแม่บ่แม่นตายเบิดแล้วเนาะ
โอ้ยมันบ่ตายมาง่ายเด้มันเป็นหัว
เอออะไรมันบ่ตายมันง่ายเนาะเออมดแดงไฟ
โอ้ยจะหมุนเข้าไปออกมามาจะเป็นเตื้อมอีกแล้ว
เออแม่เสียนเอาขี้มิ้นไปท่าเพิ่นให้เอาขี้มิ้นท่า
อ๋อ
ใช้บัดนี้ขี้มิ้นหันว่าบ่ตายง่ายๆค่ะพวกเอ้ย โอ้พี่โอ้บ่แม่น
มีบ่
บ่เห็นลูก
มีบ่
เออมันบ่เห็น มันแต่ก่อนก็ดูนี่แหละขึ้นนี่ดูนี่แหละ ถ้าแม่ไปฉีดยานี่เด้อบ้านนาเสนามีหมอทหาร
เมื่อใด
เมื่อไรก็ได้
ไปเมื่อใดก็แต่งตัวมาแล้วตัวบอก
เพราะว่าแม่หันขอว่าหมอทหารมันดีหมอดงหมอไฟดี แต่ปกติอันหรือว่าแม่อันเอาให้ เดี๋ยวล้างก่อน
เจ้าจังไดถ้าจะบ่ขูดดีๆพุ่นนะ
พูดแล้วแม่ก็ล้างก่อนนะ
ล่างขูดออกมันมุน ขี้มินซุมนี่มันใส่แล้วมันเศร้าบ่
เออแม่เคยเศร้าเหรอ